สวัสดีครับพี่น้องผู้เชื่อทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเป็นพยานให้กับพระเจ้านะครับ ในเรื่องของการถวายสิบลดนะครับ ซึ่งการถวายสิบลดผมก็ได้ถวาย ทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆรายการที่เรามีรายรับนะครับ ก็จะ หักนำถวายพระเจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นั้นนะครับ แล้วก็พระเจ้าก็จะอวยพร พระเจ้าอวยพรมาตลอดนะครับ ในเรื่องของการเงินเรื่องภาระหนี้สิน พระเจ้าก็คอย จัดการให้ คลี่คลายให้ เคลียร์ทีละรายการทีละรายการนะครับได้เห็นถึงการอัศจรรย์ จากการที่เราสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดนะครับ ขอหนุนใจพี่น้องนะครับในการถวายสิบลดนะครับทุกรายการที่เป็นรายรับของเรานะครับ ก็นำถวายพระเจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสิบลดนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ